คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญ altcoin ต่างๆ โดยเฉพาะเหรียญต่างๆที่เกี่ยวกับ DeFi เนาะ Aave นะครับ Avalanche นะครับ Fantom เนาะก็คิดว่าข้อมูลต่างของโปรเจกต์ที่ผมเอามาแบ่งปันเนี่ยน่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ มากๆเลยนะครับ ประกอบกับตอนนี้นะครับจะสังเกตว่า DeFi เนาะเติบโต 14 วันหลังสุดเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนยังไม่รู้เนาะจะได้เฮ้ยเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาอาจจะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันผมรบกวนนิดนึงนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยเนาะวันนี้มาช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยเมื่อวานนี้เพิ่งไปต่างจังหวัดมานะเพิ่งบินกลับมานะครับยังไงก็โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอมาอัปเดตราคาในขณะนี้กันก่อนนะครับก็ Bitcoin อยู่ที่ 50,000 แล้วนะฮะก็ ลุ้นกันอยู่ว่าจะ break 52,000 ได้หรือไม่นะฮะแล้วก็ Ethereum อยู่ที่ 4,070 เนาะ BNB นะครับ546 นะครับ Solana 197 Cardano 1.46 XRP 0.92 นะครับแล้วก็ Terra 99 นะฮะก็ Terra ก็ลุ้นที่จะไปยืน 100 นะครับก็เอาใจช่วยสำหรับแฟนๆ Terra ละกันนะครับสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ Theta นั่นเองนะครับเติบโตมากว่า 12% เนาะแล้วก็ Kusama Cosmos นะครับผมแล้วก็ Fantom Polkadot นั่นเองนะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถือเหรียญต่างๆ เหล่านี้อยู่ด้วยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกเนี่ยผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้เป็นในเรื่องของ Net Realized Profit and Loss เนาะหรือว่า ข้อมูล on chain ของ Bitcoin นะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Glassnode เนาะก็คือว่าคนที่ถือ Bitcoin อยู่ในขณะนี้ โดยรวมเนี่ยมี profit เป็นยังไงกันบ้าง หรือว่ามีผลกำไรจากการถือ Bitcoin เป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าตอนนี้มีบางส่วนเริ่มที่จะเป็นบวกแล้วนั่นเองนะครับมีบางช่วงเวลาเนาะจะสังเกตนะฮะตรงนี้ เห็นไหมเริ่มที่จะ break เขียวขึ้นมาแล้วนะครับหมายถึงว่าตอนนี้ข้อมูล on chain ต่างๆเนี่ย คนถือ Bitcoin เนี่ยเริ่มที่จะมีกำไรเพิ่มขึ้นมาแล้วนะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยจะสังเกตว่า มันเกิด divergence หรือว่าเกิดความขัดแย้ง กับช่วงของราคานะครับผม Bitcoin เนาะแล้วก็ข้อมูลของทาง Net Realized Profit and Loss นั่นเอง จะสังเกตว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เป็นไปได้ที่มีโอกาสที่จะทำให้ราคา Bitcoin เติบโตขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนาะเห็นไหมเวลาที่เกิด Net Realized Profit and Loss นะครับที่แบบเฮ้ยคนเริ่มที่จะได้กำไรแล้ว แล้วก็ราคา Bitcoin เนี่ยโอเคอาจที่จะเป็นจุดหนึ่งที่ ยืนพื้นได้แล้วแล้วกันประมาณนั้นนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่า Bitcoin จะ เป็นไปตาม 2 รอบก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เอาใจช่วยละกันนะครับโอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ สัปดาห์นี้ภาพรวมๆกันบ้างเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับผมก็เป็นในเรื่องของ แน่แหละเนาะ Terra นะครับผมแล้วก็ Polkadot แล้วก็DeFi ต่างๆนะครับก็ outperform หรือว่าทำได้ดีกว่า Bitcoin แล้วก็ Ethereum นั่นเอง ซึ่งต้องยอมรับว่า Bitcoin กับ Ethereum สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นิ่งๆ ทรงๆ Bitcoin โอเคแหละเติบโตขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็ Ethereum นิ่งมากเลยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะเนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเหรียญอย่าง Terra แล้วก็ Polkadot ค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ตอนนี้ DeFi เนี่ยเริ่มที่จะมีโมเมนตัมที่ดีนะอย่าง Aave เนี่ย เติบโตเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมในขณะนี้นะแล้วก็เหรียญ DeFi ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Uniswap นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว Compound อะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างเติบโตขึ้นมาในช่วงนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแหละว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ จุดสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าเนาะสำหรับเหรียญ DeFi ต่างๆ เพราะว่าลงมาแบบหนักมากนะลงมานานแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ DeFi ตอนนี้ต้องรอลุ้นว่าจะ comeback แล้วหรือว่าจะเป็นการขึ้นหลอกๆ แล้วก็ลงไปต่อ อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ประกอบกับนะครับสัปดาห์นี้เนาะก็คือ Luna เนี่ยตอนนี้เหรียญ UST หรือว่า Stablecoin ของทางแพลตฟอร์มเนี่ยก็ flip DAI เรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังที่จะไปแตะ10 billion นะตอนนี้อยู่ที่ 9.9 นะครับผมก็ถือว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับตัว UST นะครับต่อมานะครับผมจะเรามาดูในเรื่องของทาง Polkadot กันบ้างนะครับก็ตอนนี้ Parachain Auction Batch 2 ได้เริ่มแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ Batch 2 เนี่ย จริงๆถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรานะจริงๆแล้วผมคิดว่าในแต่ละ batch หรือว่าในแต่ละช่วงที่เกิดการทำ crowdloan เนี่ยมันก็จะเกิด demand สำหรับเหรียญ Polkadot นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลอะไรต่อราคาหรือเปล่านะเพื่อนๆต้องไปวิเคราะห์ต่อกันเองนะครับแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตอนนี้ batch 2ได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็เนี่ยที่ 1 ตอนนี้ที่กำลังนำอยู่ในขณะนี้นะก็คือ Infinity นะครับหรือว่า EFI หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ลูกของ Enjin นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นแก๊งNFT ที่มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับทางEnjin นะฮะซึ่ง Infinity เนี่ยก็เพิ่งที่จะมาสักช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับผมเป็นโปรเจกต์ใหม่เนาะที่มุ่งมั่นตั้งเป้าว่าจะเข้าไปอยู่บน Polkadot นั่นเองนะครับผมซึ่งคิดว่าถ้ามานำขนาดนี้คิดว่าน่าจะชนะในการประมูลในรอบถัดไปนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยจะสังเกตว่า auction ครั้งแรกเนี่ยเหรียญ Polkadot ที่เข้าไป list หรือว่าเข้าไปไม่ใช่ list เข้าไปใช้งานหรือว่าเข้าไปประมูลเนี่ยปาเข้าไปกว่า 99 ล้านเหรียญ Polkadot นะซึ่งรอบ 2 ผมไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเยอะมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลอย่างเช่น Infinity เนี่ยปาเข้าไปกว่า 6.3 ล้านดอทแล้วนั่นเองหรือประมาณสัก 6,000 กว่าล้านบาทนะครับผมซึ่งก็เพียบเลยนะครับผมก็ว่ากันไปเนาะก็ คิดว่าการใช้งานหรือว่าการที่คนเข้าไปประมูลกันเนี่ยก็น่าจะส่งผลถึงความต้องการของเหรียญ Polkadot ในช่วงนี้นั่นเองนะครับผมก็รอจับตาดูเราลองเข้าไปดูที่ในเว็บไซต์ polkadot.network ก็ได้นะก็จะเห็นนะครับว่ามีวันที่เท่าไหร่กันบ้าง auction 7 auction 8 อะไรแบบเนี้ยอันนี้คือ batch 2นะซึ่งมันก็จะมีหลายๆ batch แหละเนาะก็ คิดว่า นั่นแหละครับผมถ้ามีการประมูลเยอะคิดว่าเหรียญ Polkadot ก็จะถูกเอาไปล็อกไว้เยอะนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Avalanche กันบ้างนะครับก็ตอนนี้ถือว่ามีการเติบโตในการใช้งาน Daily Transaction เนี่ยโอ้โหเยอะมากๆนะครับผมถ้าเราไปดูกราฟนะจะสังเกตว่าเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรียกได้ว่าจะเป็น all time high ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับประกอบกับ Active Wallet ตอนนี้นะครับถ้าเราครับดูข้อมูลนะหรือว่า User ต่างๆนะครับในขณะนี้ของทาง Avalanche เนี่ย60 วันละหลังสุดนะครับผมอยู่ที่ 36,000 เองนะแต่ตอนนี้ปาเข้าไป 120,000 แล้วนะครับหรือว่าเติบโตมากว่า 230% นั่นเองนะครับสำหรับ Terra เนี่ยอยู่ที่ 100,000 ใช่ป่ะแล้วก็ 60 วันหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ 80,000 นะครับ Solana โอ้โห Solana นี่ลดลงด้วยนะครับผมแล้วก็ Ethereum เนี่ยนิ่งๆทรงๆเนาะสำหรับการเติบโตของ Active Wallet นะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบโอ้โห เรียกได้ว่า Avalanche เนี่ยแซงหลายๆตัวเนาะในแง่ของอัตราการเติบโตในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็ยังไงลองจับตาให้ดีแล้วกันสำหรับ Avalanche แต่ตอนนี้ราคาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ในเรื่องของตัวเทคนิคอะไรต่างๆก็ลองไปศึกษาลองไปดูข้อมูลกันแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าในระยะยาวยังไง Avalanche โอ้โหดูการเติบโตค่อนข้างเอาเรื่องอยู่หนักหน่วงในช่วงนี้เหมือนกันนะครับประกอบกับตอนนี้นะครับจะสังเกตว่า Bridge เนาะสำหรับคนที่ย้ายเงินนะครับเข้าไปยัง Avalanche เนี่ยเรียกได้ว่า Avalanche 7 วันหลังสุดเนี่ยปาเข้าไปกว่า700กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแซงทุกตัวเลยนะครับแซง Polygon แซง Axie นะฮะเนี่ยจะสังเกตเนาะ Avalanche 7 วันหลังสุดมาเป็นที่ 1 ในแง่ของเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปนั่นเองนะครับก็กินส่วนแบ่งการตลาดกว่า 38% นั่นเองนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ Avalanche ด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เหมือนชักเริ่มกระแส DeFi ชักเริ่มมีโมเมนตัมอยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆที่เริ่มที่จะลงว่าเฮ้ยตอนนี้ DeFi มีโอกาสที่จะคือมันไม่ได้มีข่าวอะไรที่ใหญ่มากๆสำหรับเรื่องของ DeFi นะแต่ถ้าเราดู DeFi หลายๆตัวเหมือนที่จะเริ่มยืนพื้นได้แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ตกต่ำลงมานั่นเองนะครับผมก็อยากที่จะให้จับตาสำหรับโปรเจกต์ DeFi ต่างๆเนาะไม่รู้ว่าจะมีข่าวอะไรที่บูมแล้วก็ทำให้ DeFi เติบโตแรงหรือเปล่าอันนี้ยังไงลองจับตา กันอย่างใกล้ชิดเลยละกันนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะอย่างเช่น ตัว Avalanche เนี่ยที่มันเติบโตมาอย่างรุนแรงเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาได้ไป partner ร่วมกับทาง Chainlink ถูกต้องป่ะแล้วก็จะสังเกตนะฮะพอหลังจากที่ partner ในช่วงที่เดือน July เนาะ ปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นนะฮะโอ้โหเติบโตมาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากๆสำหรับ Avalanche นะครับผมก็คงจะเป็นในเรื่องของคนที่อยากที่จะเข้าไปใช้งาน DeFi เนี่ยเขาคงอยากที่จะให้ทาง chain ใช้ Oracle ของ Chainlink นะหรือว่าโปรเจกต์ DeFi ต่างๆเนี่ยยังไงแล้วมันต้องการ Oracle ของ Chainlink นั่นเองซึ่งมันเป็นส่วนที่สำคัญมากในการที่จะ provide data price feed ต่างๆนั่นเองนะซึ่งเนี่ยก็ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเติบโตมากๆ นั่นเองเนาะสำหรับตัว DeFi บน Avalanche นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Fantom กันบ้างนะครับ หรือว่าเหรียญ FTM กันบ้างเนาะที่ตัวนี้ โอ้โหมามืดมาจากไหนไม่รู้นะฮะแซง Polygon ไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับในเรื่องของตัวเม็ดเงินต่างๆที่เข้าไป long อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ เขาก็มองว่าเฮ้ยเป็น next Avalanche หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะแต่ผมคิดว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่มีข่าวไม่ค่อยจะดีสำหรับทาง Grim ใช่ไหมที่ถูกแฮ็กอะไรแบบนี้ตอนนั้นราคา Fantom ก็ร่วงลงไปด้วยนะฮะอาจที่จะเกิดจากความเชื่อมั่นของ network เนี่ยที่ตกต่ำลงไปนั่นเองนะแต่ตอนนี้ comeback แล้วนะฮะตอนนี้แซง Matic ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตนะฮะว่า TVL นะฮะนี่เลยนะครับผม ก่อนหน้านี้ยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึง Matic อยู่เลยเนาะหรือว่ายังไม่ถึง Polygon อยู่เลยนะครับแต่ถ้าเราดูตอนนี้ปุ๊บ Fantom แซง Matic เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ 7 วันหลังสุดเนี่ยเติบโตเพิ่มเข้าไปกว่า 28% เรียกได้ว่าแซงทุกตัวเลยนะครับผมใน 7 วันหลังสุดเนาะในแง่ของเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปนะครับอันนี้ก็อยากที่จะให้จับตากันอย่างใกล้ชิดเลยละกันเนาะประกอบกับนะครับก่อนหน้านี้ทาง Avalanche ขออภัยทาง Fantom นะครับผมก็ สามารถที่จะใช้ USDC หรือว่าเป็น stablecoin หนึ่งที่หลายคนเนี่ย เชื่อถือแล้วกันนะสำหรับ stablecoin เจ้านี้นะครับเรียกได้ว่าน่าจะเชื่อถืออันดับต้นๆแล้วแหละนะครับผมสำหรับตัว USDC นะแล้วก็จะสามารถที่จะให้ bridge เงินจาก Solana ไปยัง Fantom ได้แล้วนั่นเองในขณะนี้ก็อยากที่จะให้จับตาสำหรับ Fantom ด้วยนะครับตอนนี้ถือว่ามาแรงอยู่พอสมควรเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถได้กดสั่งซื้อเสื้อได้เลยนะก็ลายใหม่ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อยู่ในลิงก์ Shopee เนาะด้านใต้คลิปนี้นะครับสามารถได้กดเข้าไปสั่ง pre-order ได้เลยนะครับผมก็รอบนี้หมดแล้วหมดเลยเช่นเคยเนาะก็ไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับก็ถ้าใครอยากจะเก็บสะสมหรือว่า support ช่อง Crypto Dog ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผมโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมกันจนจบเนาะสวัสดีครับ